นะกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เช้าคลิปมื้อนี้มาเบิ่งเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้อยู่สวนอยู่สระอยู่นาพี่น้อง อืมโอ้บ่แม่นที่ให้เลขได้นี่ อืม <laughs> บางคนก็ว่า โอ้ที่ให้เลขแม่นๆอยู่นี่ตัวเราก็ว่าจังซั่นพี่น้องนะอันนี้คือเกี่ยวกับทางด้านของมานามื้อนี้มาเบิ่งงานการปลูกกล้วยพี่น้องปลูกกล้วยไว้ปลูกมะพร้าวดวงกินพี่น้องปลูกมะพร้าวดวงกินนะอันนี้ปลูกบักพริกครับพี่น้องนี่ปลูกบักพริก ปลูกบักพริกหน่วยบักอย่างดกนะอืมแล้วก็สระเลี้ยงปลาพี่น้อง มีหอดสระเลี้ยงปลานะมื้อนี้มาพาพี่น้องมาชมมาเบิ่ง พี่น้องเด้ออืมมาเบิ่งยามเช้า มื้อนี้ ปลูกต้นกล้วยเอ้ยต้นมะพร้าวพี่น้องมะพร้าว มะพร้าวก็ปลูก ต้นผักอีตูก็ปลูก นะนะปลูกหมดพี่น้อง เถียงนาน้อยค่อยนางพี่น้องเถียงนาน้อยค่อยนางอยู่นี่นะต้นไม้ต้นไม้ นะเศรษฐีพันล้านเพิ่นว่าจังซั่นเศรษฐีวินสันเอามาเบิ่งพี่น้อง ปลูกไว้อยู่หน้าเอานี่สระ สระไว้ทะเลี้ยงเลี้ยงปลาพี่น้องปลานิ่น ปลาหลายอย่างปลาธรรมชาติมีหมดสุอย่าง พี่น้องเอ๋ยนั่นโซลาร์เซลล์น้อยก็มี มีหอดโซลาร์เซลล์น้อยเอามาไว้ แจ้งจางปางพี่น้องปลูกหลายอย่างนะ ว่าสิเป็นต้นมะม่วงแน่ ต้น มะพร้าวแน่พี่น้องเอ๋ยต้น ไม้ไผ่ ก็มีแล้วพี่น้องเอ๋ยปลูกไว้ ในห่วงช่วงของมื้อนี้นะพาพี่น้องย่างเบิง ย่างเบิงสวนอันนี้ต้นมะม่วงพี่น้องซื้อมาจากตลาดนัดน้อยๆซ้ำนี่พี่น้องเอ๋ย ร้อยแปดสิบบาทเนี่ยมะพร้าวต้นใหญ่ๆจังซี่พี่น้องเอ๋ย ร้อยหกสิบบาท <laughs> ก็เลยยางเลยพี่น้องเอา ปลูกไม้ไผ่พี่น้องนี่ปลูกไม้ไผ่ไม้ไผ่ นะ ไม้ไผ่อืมอันนี้ตะไคร้ ก็มีนะตะไคร้อันนี้ไม้ไผ่ นะกิมซุงกิมซุงพี่น้องปลูกไว้หลาย มะพร้าวไม้ไผ่ไม้ไผ่ เต็มปลูกไว้เอานี่คลิป กับทางด่านของยามเสามาหน้าพี่น้อง มาหน้ามาสวนมาเบิงสระ อยู่ในห่วงช่วงเวลานี้ นะในสระก็เลี้ยงปลาอยู่ นะอืม มาให้หัวอาหารนำ เกี่ยวกับหัวอาหารป่า แล้วพี่น้องเอ๋ยเอา มื้อนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ซอยเบิ่งคลิปให้น้ำในเด้อมื้อนี้ก็ได้เอาขอบคุณครับ